สวัสดีฮะ วันนี้จะมาเปิดกล่อง review figure bakugo นะคะ ที่ได้พูดไว้ในเพจ TNeko นะคะ เอาเป็นว่าเริ่มเลยดีกว่า มีกระดาษก็ห่อให้ เอ เอส เอ็ม อาร์ ฮะ <laughs> โอเค นี่ เดี๋ยวขอแกะ bubble แป๊บหนึ่งนะคะ bakugo ด้านข้างกล่องแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้ ราคายังไม่ถึงหมื่นแต่ว่าเป็นตัวที่แพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมา โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ กำลังจะออกมา อ้าว นึกว่า นึกว่ามีให้ต่อนะเนี่ย ไม่ต่อ ตันตัน เอา นี่เลยจะมีสองชิ้น สองชิ้นเองเหรอ <laughs> ดู texture สวยสวย นี่ดูระเบิด อือหือ ดูสายตาด้วย <laughs> รองเท้ามันทำให้มันเหมือนแบบ มีฝุ่นนะแบบว่าไปเหยียบ มันไม่ใช่รองเท้าใหม่ ด้านไหนวะ ด้านนี้ ไม่มีแท่นหมุนกูก็หมุนเอง เมื่อกี้ลืมบอกว่าตรงขามันมีแม่เหล็กด้วยนะ แบบว่าแบบกรึบกรึบเข้าไปเลยอะ มีรูแล้วก็มีแม่เหล็กแบบ ใส่ให้แบบ เข้าที่ โดยรวมนะคะ ก็น้ำหนัก ไม่หนักมาก กำลังดี รู้สึกแบบเหมือนเป็นพรีเมียม คือดูไม่มีความก้องแก๊งขนาดนั้น แล้วก็ชอบ texture หิน สวยมาก ดูดิ ตรงระเบิดอะ ตรงระเบิดที่แขนอะ มี texture โคตรดีเลยชอบมาก สีหน้าก็แบบ ได้ใจ ก็โดยรวมก็ชอบมากเลยฮะ ก็โอเค อันนี้ก็ให้สิบไปเลย อันนี้อาจจะเป็นความเป็นเมนส่วนตัวแล้วให้สิบนะคะ สิบเป็นสิบ ก็ไว้ถ้าหากมีซื้อ figure อะไรมาใหม่เดี๋ยว ก็อาจจะมา review อีกนะคะ ขอบคุณที่มารับชมครับ